And our gold is not enough.
นะครับดูครับคนแสดงครับบอกเอามาสองคนไม่เอาแล้วครับ
เดี๋ยวพัก
รอเลยครับจุดที่เราจะไปกางเต็นท์นะครับคือต้องข้ามสะพานไม้นะครับ อย่าให้เปียกนะถังนี้ชุดนอนนะถังนี้เครื่องนอนทั้งนั้นนะเนี่ย ดูครับดู คนตกได้แต่ถังห้ามเปียกเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ รอดูเถอะใครเมาวันนี้ ออกมาเข้าห้องน้ำไม่ได้วันนี้
แต่ที่ช่วงต่ำ พี่ก็เดินหามุมนี้
เฮ้ยตรงนี้กำลังดี
เอาฝั่งนู้นใช่ไหม เอ้ยฝั่งนี้ดิ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครับ Big on Tour ครับไปมั่วๆทัวร์กับบิ๊กครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนมาที่ ไร่อุโมงค์น้ำนะครับราชบุรีเป็นการแคมปิ้ง ในรอบเดือนของกุมภานะครับ วันนี้เราก็ มากันสามคนนะครับ ก็ผมบิ๊กแล้วก็เล็ก แล้วก็พี่เดียวครับอยู่ด้านหลัง กำลัง เตรียมเสบียงนะครับเพื่อที่จะทำกับข้าวกินตอนเย็น ตอนนี้เราก็อยู่ตรงกลางลำธาร ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ที่ ไร่อุโมงค์น้ำนะครับ มองดูฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นลำธารยาวไป ถือว่า โอเค เงียบ บรรยากาศดี ค่ากางเต็นท์อยู่ที่150 บาท ใช่ปะ
ประมาณนี้
ประมาณ150 บาทครับค่ากางเต็นท์เดี๋ยวเราพาไปชมวิวบรรยากาศรอบๆดู ครับตอนนี้เราก็มาดูห้องน้ำของไร่อุโมงค์น้ำนะครับว่า สะอาดไหม ก็เป็นชักโครกอย่างดีนะครับมี ฝักบัวมีสายฉีดชำระอย่างดี ถือว่าโอเคครับห้องน้ำตอนนี้ก็จะมี3ห้องนะครับที่อยู่ในใกล้โซนของเรา ตรงนี้ก็เป็นโถฉี่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่างล้างหน้า นี่ไง นี่อ่างล้างหน้า บรรยากาศถือว่าดีครับ ห้องน้ำ เต็ม10ให้10ครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันอีกที ครับตอนนี้เราก็เดินมาชมบรรยากาศ รอบๆของไร่อุโมงค์น้ำนะครับ เราก็มาสะดุดตาตรงนี้ครับ น่าจะเป็นตรงส่วนตรงนี้แหละครับถึงเรียกว่าอุโมงค์น้ำ เพราะต้นไม้มันจะเป็นอุโมงค์ ครอบกับลำธารไหมครับตรงนี้ ก็จะสวยงาม ไปอีกแบบ เดี๋ยวเมื่อกี้เดินมาเจอพี่สองคน กำลังทำกับข้าว เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เขา ว่าทำไมถึงชอบ มากางเต็นท์ ทำไมถึงชอบการแคมปิ้ง เดี๋ยวลองไปถามเขาว่า เขามันสายเดียวกันกับเราปะ แต่เต็นท์พี่เขาน่าจะแพงครับ ราคาเป็นหมื่น เต็นท์เรา 4,000 รู้แล้ว เดี๋ยวไง เราไป ดูพี่เขากัน ไป โอเคครับ เราเดินมาสะดุดเต็นท์พี่เขาคือเต็นท์พี่เขาสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสัมภาษณ์พี่เขากันว่า เป็นไง พี่ทำไมถึงออกมากางเต็นท์นะพี่
ก็เป็นคนชอบอะครับชอบกางเต็นท์อยู่แล้ว
ชอบ
ครับรักธรรมชาติ ชิลๆครับสบายๆเวลาว่างๆครับผม
เหมือนกันพี่คือชอบความสงบ ไม่ชอบความวุ่นวาย แต่ว่าวันนี้คือโอเคนะ มีแค่ พวกผมกับพี่แค่นี้
ใช่ใช่มีสอง
มีสอง
สองกลุ่ม
เต็นท์
เต็นท์
ใช่
ครับครับ
เดี๋ยวพาไปดูเต็นท์พี่เขากัน พาทัวร์พาทัวร์ ขออนุญาตนะพี่ยี่ห้ออะไรพี่
เนเจอร์ไฮครับ
เดี๋ยวจี้ไฮ
ใช่ตัวนี้เป็นของจีนก็จะราคาประหยัดหน่อยแต่ว่าได้ความแข็งแรงแล้วก็ทรงมันสวย
ประหยัดนี่เท่าไหร่พี่ประหยัด
ก็ตัวนี้10,000 กว่าบาทเองครับ
<laughs>
ถ้าเทียบกับของแพงๆก็พวกนั้นมัน20,000 up ตัวนี้มันก็จะคือผลิตจีนเหมือนกันเพียงแต่ว่า แบรนด์มันก็จะ ราคามันจะถูกหน่อย
อันนี้พี่เขาบอกถูกแล้วครับ10,000 กว่าบาท ของเราใช้ 4,000
เราค่อยๆไปเราค่อยๆไป
ครับผม ค่อยๆค่อยๆ up
ค่อยๆขยับ
ค่อยๆ up step ไป
อันนี้พี่มาสายแคมปิ้งนานยังครับ
ก็ไม่นานครับก่อนหน้านี้จะเป็นสาย trekking ก็คือแนวแบกเป้เข้าป่า
อ๋อแบกเป้เข้าป่า
ครับแต่พออายุเยอะแล้วก็แบกไม่ไหวแล้วครับก็เอาสไตล์รถถึง
โอเคเรามาชมข้างๆเต็นท์พี่
ครับผม
คือมันเป็นทรงแบบทรงบ้านนะครับ ใหญ่ สวย น่าจะได้สัก 4-5 คนนอนได้ไหมพี่
ใช่ใช่สเปคมันนอนประมาณ4 คนนะครับแต่ว่าถ้าแบบสองคน คือแบบสบายสบายพื้นที่เหลือๆครับ
กลางก็ไม่ยากใช่ไหมครับ
ไม่ยากครับตัวนี้ง่ายมาก มันมีเสาหัวท้าย
แค่นั้นเหรอพี่ขึ้นเสาสองเสาแค่นี้เหรอ
ใช่ครับ
มาดูข้างในครับพี่เขาเปิดให้ดู
ข้างในรกหน่อยนะคะโยนโยนไว้ก่อน
นี่แหละ
ฝั่งนู้นก็รกเหมือนกันพี่
ขออนุญาตอยู่ห่าง
อ๋อ ไอพี่ที่นอนนี่มันปวดหลังปะ
ไม่นะครับก็นอนได้ปกติ
นี่แล้วก็จะเป็น EP แรกนะครับ ที่ชมบ้านของพี่เขาปกติก็ไม่ได้ไปถ่าย ด้วยความที่ว่ากลัวมาแบบ private นะครับ แต่นี้เราขออนุญาตพี่เขาแล้วนะครับ ก็จะมี
เนี่ยครับเตียงนี้ก็นอนสองคนแล้วก็มีพื้นที่หัวท้ายซ้ายขวาวางของได้อีก
อืม
เต็มกลางง่ายของเราวะนี่ ดูดิ เสาแค่ต้นเดียว
ใช่ครับ
ดู
ใช่
หัวท้ายแค่นี้จบเลย
ใช่ ก็ดึงเชือก จบ
ง่ายมากอ่ะ
ทริปหน้าจัดเลย
อะไรนะ
ง่ายมากง่ายมาก
<chuckles>
12,000 นะ
<laughs>
สปอนเซอร์นะครับ ที่ยังไม่เข้านะครับ ตอนนี้อยากได้เต็นท์ใหม่นะครับ ราคา 12,000
โอ้ยเดี๋ยวมียอดวิวเดี๋ยวก็เงินเข้าก็ซื้อได้ตัดได้แล้ว
โอเคเราพาไปดูพี่เขากำลังทำเมนูอะไร ไป
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแบ่ง
พี่เขากำลังเตรียมผักทำกับข้าวแล้วครับ
ขออนุญาตถ่าย
ทานด้วยกันค่ะ
โอ้โห ดูพ็อปพี่เขาคือ จัดเต็มมากครับพ็อปพี่เขา
ทานเนื้อย่างด้วยกันค่ะ มีเนื้อย่างมี
ครับ
มานี่ต้องจัดหน่อย <laughs> ค่ะ
จัดเต็มจัดเต็ม ทางนู้นก็จะย่างไก่ แล้วก็เมี่ยง3ชั้น แล้วก็ส้มตำเดี๋ยวไงเชิญด้านนู้นได้พี่
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ไม่รบกวนแล้วครับ ขอบคุณครับพี่
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ครับ
โอเคนี่เรามาเจอเจ้าของไร่แล้วครับ
ได้ อ๋อครับ
ที่ทำไมที่นี่ถึงชื่อไร่อุโมงค์น้ำเนี่ย
ก็ มันมี น้ำต้นไม้ที่มันมาสานมันเป็นอุโมงค์อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ตรงจุดฝั่งข้างล่างเลยไหมครับที่เห็น
ใช่ครับเราสัมผัสแรกที่เห็นที่นี่แวบแรกก็ เราอยากให้มันชื่อนี้เลยครับว่ามันต้องชื่อเนี้ย
แต่จริงๆก็คือชอบนะครับชอบบรรยากาศที่นี่มากคือเงียบสงบ แล้วก็พี่เขากันเองด้วยครับ นี่พี่เขาชวนไปดูพระอาทิตย์ตกที่ ห้วยคอกหมู
ใช่ครับห้วยข้าวหมู
แต่เรากลัวมาไม่ทันทำกับข้าว เดี๋ยวจะมืดซะก่อน เพราะว่าจะทำไก่ย่าง
แถวนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอยู่ไหม
อ๋อ ก็มีถ้าหลักๆฝั่งนี้ก็จะมีสันแดนโป่งแห้งนะครับ ขึ้นประมาณ5 กิโลแล้วก็ห้วยข้าวหมู
รถธรรมดาขึ้นได้ไหม
ตอนนี้ธรรมดาขึ้นได้ครับแต่ก็ต้องเป็นยกสูงนิดนึง
อืม อืม
หรือไม่ก็ต้องฝีมือหน่อยเพราะตอนนี้ทางก็ปรับแล้ว
อืม
แต่ว่าสันแดนโป่งแห้งนี่ต้องเป็นโฟอยู่ เป็นโฟโลอย่างเงี้ยขึ้นได้
อ๋อ มันมีอะไรครับข้างบน
ก็มันจะเป็นจุด ชมวิวพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นเงี้ยแต่สันแดนโป่งแห้งเนี่ยจะเป็นชมพระอาทิตย์ขึ้น
ครับ
แต่ถ้าสันห้วยข้าวหมูเนี่ยพระอาทิตย์ตกจะสวย
อ๋อ
พระอาทิตย์ตกกี่โมงอะกี่
เนี่ยประมาณ6:15เนี่ยครับ
อ๋อ
ก็
แล้วเช้าเช้าที่ไหน
เช้าเช้ามันไม่สวยฟ้าเช้ามันขึ้นฝั่งนี้มันเป็นฝั่งป่าไง
อ๋อ
พอมันฝั่งป่าเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นพอมันขึ้นมาก็สว่างแล้วแต่ถ้าพระอาทิตย์ตกเนี่ยค่อยๆไล่เป็นไข่แดงไปเรื่อย
ใช้เรื่องนะที่นี่
คือพวกผมจะไปสถานที่ที่แบบเปิดใหม่แล้วแบบ
ๆอ๋อ
ธรรมชาติจริงๆคนไม่วุ่นวาย
ครับ
คือบางที่เขารับคนแบบไม่จำกัดจำนวนอย่างเงี้ย
ที่นี่ก็จำกัดคือมันจำกัดตามพื้นที่ฮะก็จะได้ประมาณสัก อย่างฝั่งนี้ก็ได้ประมาณสี่เต็นท์แล้วก็ตามลายแค่แล้วก็ตรงเนี้ยข้างหน้านี้ก็ได้ประมาณอีก4เต็นท์
ครับ ครับ
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเกาะแล้วก็โซนนู้นก็จะเป็นโซนเป็นกลุ่ม
อืม
วันหนึ่งก็จะรับแค่1กลุ่มครับเพราะว่าก็
อืม
save เรื่องเสียงด้วย
ครับ
ใช่ใช่ใช่พี่คือแบบ
แต่อย่างถ้าเป็นคู่เนี้ยมันก็
เบานะ
ถ้าเสียงดังเสียงดังคือจบสถานที่ก็จบด้วย
ยังไงก็ไม่ค่อยดัง ใช่ฮะ
<laughs> เพราะ EP ที่แล้วไป
จริงๆมันก็อยู่ผมจะบอกประจำเลยคุณภาพไม่ได้อยู่ที่เจ้าของนะแต่มันอยู่ที่คนมาเยือนนี่แหละ
ครับ
ใช่ครับ
อืมครับผม
ใช่เจ้าของสถานที่มันอยู่นิ่งของมันอยู่แล้วเจ้าของเขาก็มอนิเตอร์
ครับ
ดูความเรียบร้อยดูอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณภาพคนที่มานั่นแหละเพราะว่านักแคมป์เนี้ยก็ต้อง รู้กติกาเนาะ
ใช่พี่แต่บางทีคือมาแล้วเขาเสียงดังเจ้าของสถานที่คุมไม่ได้ก็มีพี่
รู้กติกา ก็มีก็ถึงได้บอกไงมันอยู่ที่พอตอนตกลงกันเนี่ยเป็นมนุษย์พอตอนเล่าเข้าปากเนี่ยมันจะแปลงร่างไง
อ่า ครับ อ่า
มันจะแปลงร่าง
อันนี้ฟังไว้นะครับใครที่แบบสายแคมปิ้งจึงจะรู้
แต่บอกว่าถามว่าเสียงดังเขาผิดไหมเขาไม่ได้ผิดนะแต่เขาไม่เหมาะกับที่ส่วนรวมเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ใช่พี่ถ้าคุณจะจัดปาร์ตี้แนะนำไปสถานที่ที่แบบเขาให้จัดจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าแบบมา
ใช่
camping แล้วคุณมาแบบเสียงดังเพราะสถานที่ที่นั้นไม่ได้มีคุณแค่กรุ๊ปเดียว
ใช่
มันจะมีหลายกรุ๊ป
เราก็ไม่ได้มองเขาเป็นศัตรูเป็นคนร้ายหรอกแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาไม่เหมาะกับที่ส่วนรวม
ใช่ใช่
เข้าใจป่ะ
โอเคยังไงขอบคุณพี่มากครับ
ครับผมสวัสดีครับได้
ครับ ครับสำหรับใครที่สนใจที่จะมากางเต็นท์ที่ไร่อุโมงค์น้ำนะครับ คือแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆ เป็นคู่รัก หรือจะเป็น ยังไงอะมาคนเดียวก็ได้ สถานที่กางเต็นท์ก็จะมีหลายโซนนะครับ โซน ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นแบบ10 10 10เต็นท์ก็ได้ครับ แล้วก็จะเป็นที่ โซนตรงกลางนะครับ ตรงเกาะกลางก็สวยนะครับ อย่างตอนนี้เรามาอยู่บน เขาเรียกอะไร เรียกแค่เหรอ ไม่ดิ
ห่าน
อะไร
ห่าน
เฮ้ย ภาษากลางดิ เป็นแค่ครับเป็นแค่ไม้ไผ่ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ ตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะครับ ก็โหถ้าเต็นท์แบบ2คนนอนได้2เต็นท์เลยครับ ไม่งั้นก็แบบกางแค่ flysheet ตรงนี้จบเลย นั่งกินกันสบาย มุมนู้นก็ด้วยครับ พี่เดี่ยวเหงาแล้วมั้งครับฝั่งเนอะ จะพากลับไปดูพี่เดี่ยว ตอนนี้เราก็อยู่ที่เต็นท์เราแล้วนะครับ เมื่อกี้เต็นท์ราคาหลักหมื่นนะครับ อันนี้เต็นท์ราคาหลักร้อย อันนี้เป็นเต็นท์ของเล็กนะครับ ที่ เล็กทำ
เต็นท์สร้างเต็นท์สร้าง
เต็นท์สร้างครับงานสร้างนะครับ แต่ก็ โอเคครับ ก็แต่ไม่รู้ว่าตอนคืนจะร้อนไหม ก็รอดูเย็นนี้ คืนนี้ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ กางทรงนี้ ก็ประหยัดนะครับ แค่ flysheet มี flysheet อย่างเดียว
400 กว่าบาท
400 flysheet 400 แล้วก็ ไม้ไผ่ดัดเอานู่นนี่นั่น คือเห็นกางอยู่ที่เก็บ2 ชั่วโมงเลยนะครับกางเต็นท์ตรงนี้
ครั้งแรกไง
อ๋อครั้งแรกครั้งแรก
อันนี้รู้แล้วรู้แล้วใช่ไหม
ครั้งแรก
เออ
ครั้งแรกก็จะกางยากหน่อยนะครับ ครั้งต่อไปคือ <laughs> ไม่เอามาแล้ว
เอา
เอาใช่ไหม แต่โอเคแต่ลมมันจะเข้าไหมยังไง แต่บรรยากาศ คืนนี้น่าจะเย็นๆไม่ร้อนเพราะตอนนี้ยังเย็นๆเลย เดี๋ยวไงไปดูฝั่งนู้นกันครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในเต็นท์อีกหนึ่งเต็นท์อันนี้คือเต็นท์พี่เดียว ก็ เจ้าของกำลังหน้าแดงแล้วครับกึมๆแล้ว มีอะไรบ้างนะ
ไม่แดงหรอกแดงเลยแหละ
โอ้โห
ไม่เป็นไร
เสื้อกีฬาครับเสื้อกีฬา ผ้าขนหนู โอ้โห ผู้ชายหวานแหววผ้าห่มสีชมพู เสื้อแขนยาวจะได้ใช้ไหมเนี่ยจะได้ใช้ไหม มันจะหนาวไหม และสิ่งที่จำเป็นนะครับก็มือซอฟเฟล นะครับยากันยุงนะครับสปอนเซอร์มันเข้าแล้วมั้งเนี่ย ซอฟเฟลเนี่ย ทุกทริปนะครับเราเอาไปด้วยทุกทริปนะครับซอฟเฟล
เอาM100ไหม
ฮะ
M100
M100 ได้เหรอ
ไม่ต้องสปอนเซอร์หรอกM100
อันนี้ถ้าเห็นแล้วก็น่าจะสปอนเซอร์เข้าแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูอีกเต็นท์หนึ่งอันนี้คือเต็นท์ผมเอง ครับอันนี้คือเต็นท์ผมเองนะครับ ก็จะมี สิ่งที่ต้องแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องเตรียมมาครับ หมอน ถุงนอน แล้วก็ผ้าห่มผืนนี้ใช้รองนอนนะครับแต่ถ้าหนาว ก็เปลี่ยนจากที่รองนอนมาเป็นผ้าห่มอีกทีอันนี้ก็จะเป็นถุงนอน อันนี้ก็จะเป็น สัมภาระนะครับพวกเสื้อผ้าที่อะไรที่เราต้องใช้ก็ นี่แล้วก็ พัดลมนะครับพัดลมจะเป็นแบบแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จแบต ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ เพราะสถานที่ที่เราไปแต่ที่จะไม่ค่อยมีไฟฟ้านะครับแต่ที่นี่มี แต่เราต้องไปต่อไกลเราไม่ต่อมา แล้วก็ เครื่องสำอางพวกครีมพวกอะไรของผมก็อยู่ในชุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นชุด อันนี้จะเป็นกระเป๋าที่แบบ ใส่พวก ของใช้นะครับเวลาไปอาบน้ำของใช้ส่วนตัว ก็จะมีอะไรมาดูกัน ยาสีฟันแปรงสีฟัน คัตเติ้ลบัดสำลี มาดูว่า ผมใช้อะไรบ้าง ก็จะมีที่ล้างหน้านะครับ แอคเน่ แล้วก็ เดตตองครีมอาบน้ำ แล้วก็ยาสระผม แล้วก็โคโลน แล้วก็ครีมกันแดด ก็จะประมาณนี้ครับเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ครับเราก็เตรียมมา คือถ้าเรามีกระเป๋าแบบเนี้ยมันก็สะดวกในการที่เราแบบไปอาบน้ำแล้วก็ไปห้อยไว้ แล้วก็ใช้ได้เลย ก็ซื้อมา สำหรับ ที่นอนของ Big on Tour ก็จะง่ายๆครับปูเสื่อ ง่ายๆสบายๆสไตล์ Big on Tour ครับไป ไก่พริกไทยดำนะครับ แล้วก็ใส่ไม้หีบเรียบร้อย ปิ้งไก่กัน แต่ละคนก็จะมีเมนูนะครับที่ต้องทำเล็กก็ เมี่ยง3ชั้นที่เดียวก็ส้มตำส่วนผมก็รับผิดชอบเป็น ไก่ย่างนะครับ จะสุกไหมเนี่ย
สุกอยู่ครับน่าจะสุกอยู่ครับ
สุกใช่ไหม เราจะได้กินกันใช่ไหม
ดูเชฟเล็กนะครับมาดูเชฟเล็กกัน ก็มาคอมเมนต์เลยครับตอนนี้
แต่ละคนก็รับผิดชอบแต่ละเมนูไปนะครับ วันนี้เราได้เชฟมาจาก ลำปางครับมาตำส้มตำนะครับวันนี้ เดี๋ยวดิ เอาแซ่บๆได้วันนี้ได้ครับ ครับก็ได้เวลาทานอาหารเย็นนะครับ กับ โคตรส้มตำนะครับ ตำโอ้โห ตำยังไงกินกับทั้งหมู่บ้านนะพี่เดี่ยวตำนะครับ
กลัวน้องไม่อิ่ม
ครกหนึ่งก็ไม่หมดละ
ดูไก่ย่างครับเนี่ย
เออ ชิมไหมนะ ไม่เอา
โอ้น่อง
ทายมันเลย
ตูดมันเหรอ
อืม เออ
โอ้โหไก่ย่างแบบ เนี้ยแบบยอดมากอ่ะ
เอาไหนว่าน้ำจิ้มไก่
นี่ไง
เฮ้ยนิ่มนิ่มนิ่ม
ดูครับ
นิ่ม
ผมกับพี่รองกินไก่
ๆอร่อย
ไก่ย่างตั้งแต่ 6:30 นนะครับ ได้กิน 3 ทุ่ม
สมที่รอคอย
อร่อยเลย แล้วก็มีเมี่ยง3ชั้นนะ อ๋อเมี่ยงก่อน เผ็ดเลยปะ
เผ็ดอย่าใส่เยอะนะ
มีการบอกจะใส่เยอะ
อืมตรงนั้นแหละ
ห่อเมี่ยงห่อเมี่ยง
ว่ากูกินเผ็ดละ
ยังไม่ได้ไหว้เจ้าที่เลย
ไว้ละไปละ
โอเค
พี่ให้แต่เหล้านะแต่กับข้าวยังเลย
เอาไปละ
ฮะ
ตั้งแต่ทำสามชั้นแล้ว
เนาะ
ไก่โอเคป่ะ คลิปหน้าแม่งซื้ออีก
หมักมาเข้าเนื้อหมดเนาะ
ครับตอนนี้ก็เป็นเช้าของวันที่2นะครับ หลังจากเก็บของเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะพากันเดินทางกลับ กรุงเทพ แต่ก่อนกลับนะครับ เราก็จะมาฝาก ติดสติ๊กเกอร์ครับ ไว้ที่ ไร่อุโมงค์น้ำนะครับ นี่ครับ มาครับตามมา โอ้ ก็จะมีอุโมงค์น้ำมีเยอะแยะเลยนะครับ มีปางหวัน มีอะไรอีกเนี่ย ของแต่ละที่ เราก็จะมาติด เราเป็น น้องใหม่ครับ ก็ ติดต่ำๆหน่อยแล้วกัน แคมป์น้องใหม่นะครับแคมป์น้องใหม่ ใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากช่องด้วยนะครับ Big on Tour นะครับ ก็จะเป็นสายแคมปิ้งพาเที่ยวนู่นนี่นั่นนะครับ ของเราก็ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นลุงไข่นะครับ ลุงไข่ ตอนนี้ลุงไข่ไม่อยู่นะครับ ไปทำงานแล้ว โอเค เดี๋ยวไงติดตามชมกันอีกทีว่าเราจะไปไหน ว่าจะเข้าไปเที่ยวในสวนผึ้งต่อนะครับ ยังไงก็บ๊ายบายครับ